สวัสดีค่ะ พบกับครูนิชภารักษะอีกครั้งนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ เก้า แสงและการมองเห็นค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเรายังคงอยู่ในหัวข้อแสงและสมบัติของแสงนะคะสำหรับหัวข้อหลักนะคะก็คือเรื่องภาพที่เกิดจากการหักเหของแสงผ่านเลนส์ค่ะ สำหรับมาตรฐานการเรียนรู้นะคะ มาตรฐานว สองจุดสาม ค่ะ ตัวชี้วัดนะคะ ตัวชี้วัดว สองจุดสาม ม สามทับสิบห้า และตัวชี้วัดว สองจุดสาม ม สามทับสิบหก ค่ะ สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะคะ หนึ่ง บอกลักษณะภาพ ตำแหน่งภาพ และขนาดภาพที่เกิดจากการหักเหของแสงผ่านเลนส์นูนและเลนส์เว้า เมื่อวางวัตถุไว้ที่ตำแหน่งต่างๆได้ สอง นะคะ ปฏิบัติกิจกรรม ภาพที่เกิดจากการหักเหของแสงผ่านเลนส์นูนได้ สาม นะคะ เขียนแผนภาพการเคลื่อนที่ของแสง แสดงการเกิดภาพที่เกิดจากการหักเหของแสงผ่านเลนส์นูนและเลนส์เว้าได้สี่นะคะ เปรียบเทียบลักษณะภาพนะคะ ที่เกิดจากการหักเหของแสงผ่านเลนส์นูนกับเลนส์เว้าได้ค่ะ และห้านะคะ เป็นผู้มีความมุ่งมั่นและตั้งใจค่ะ ก่อนที่เราจะศึกษาความรู้ในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนลองปฏิบัติดังนี้นะคะ ให้นักเรียนใช้แว่นขยายนะคะ ส่องดูหนังสือและขยับแว่นขยายนะคะ จากใกล้ตัวหนังสือที่สุดแล้วห่างออกมาเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งห่างจากตัวหนังสือประมาณหนึ่งฟุตนะคะ แล้วก็สังเกตตัวหนังสือที่เห็นในแต่ละตำแหน่งที่ขยับแว่นขยายค่ะ เดี๋ยวให้เวลาในการปฏิบัติสักครู่นะคะ ปฏิบัติแล้วมาตอบคำถามกันนะคะ เมื่อนักเรียนขยับแว่นขยายนะคะ ให้ห่างออกจากตัวหนังสือ ภาพตัวหนังสือที่นักเรียนเห็นแตกต่างกันหรือไม่อย่างไร ได้คำตอบกันหรือยังเอ่ย ถูกต้องนะคะ สำหรับผลนะคะ ก็คือจะพบว่าภาพที่เกิดขึ้นแตกต่างกันนะคะ บางระยะภาพตัวหนังสือมีขนาดเล็กลงนะคะ บางระยะมีขนาดโตขึ้น และบางระยะภาพกลับหัวค่ะ นักเรียนคิดว่าภาพที่เกิดจากการหักเหแสงนะคะ ผ่านเลนส์นูนและเลนส์เว้าเนี่ยจะเหมือนกันหรือไม่นะคะ แน่นอนค่ะ ไม่เหมือนกัน ซึ่งจริงไหม เดี๋ยวเราต้องมาหาคำตอบกันในวันนี้นะคะ ดังนั้นคำถามสำคัญของเราในวันนี้นะคะ ก็คือเมื่อเรามองวัตถุผ่านเลนส์จะเห็นภาพเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาร่วมกันหาคำตอบจากกิจกรรมกันนะคะ มาดูที่กิจกรรมของเราค่ะ กิจกรรมภาพที่เกิดจากการหักเหของแสงผ่านเลนส์นูนค่ะ มาดูวัสดุอุปกรณ์กันนะคะ หนึ่ง เลนส์นูน หนึ่ง อัน สอง กระดาษขาว หนึ่ง แผ่น สาม เทียนไข หนึ่ง เล่ม และ สี่ นะคะ ชุดกั้นแสง หนึ่ง ชุดค่ะ สำหรับวิธีในการทำนะคะ ก็จะมีดังนี้ หนึ่ง นะคะ นักเรียนแบ่งกลุ่ม แต่ละกลุ่มใช้เลนส์นูนรับแสงจากชุดกั้นแสงนะคะ เพื่อหาความยาวโฟกัสของเลนส์นูน ขั้นตอนที่สองนะคะ วางเทียนไขเลนส์นูน กระดาษขาวนะคะ ให้ห่างจากเทียนไขกับเลนส์มากกว่า สอง เท่าของความยาวโฟกัสค่ะ สำหรับขั้นตอนที่สามนะคะ จุดเทียนไขสังเกตภาพบนกระดาษขาวนะคะ แล้วบันทึกลักษณะภาพและขนาดภาพค่ะ ขั้นตอนที่สี่นะคะ ทำซ้ำในข้อสองและข้อสาม แต่เราจะเปลี่ยนระยะห่างนะคะ จากเทียนไขกับเลนส์มากกว่า สอง เท่าของความยาวโฟกัส เป็น สอง เท่าของความยาวโฟกัสค่ะ แล้วก็มากกว่าความยาวโฟกัสเล็กน้อยนะคะ แล้วก็น้อยกว่าความยาวโฟกัสเล็กน้อยค่ะ จากนั้นให้เราสังเกตภาพบนกระดาษขาวนะคะ แล้วบันทึกลักษณะภาพและขนาดภาพค่ะ มาดูตัวอย่างตารางบันทึกผลกันนะคะ ก็จะเป็นตารางนะคะ บันทึกผลการสังเกตลักษณะภาพและขนาดภาพนะคะ ที่เกิดจากเลนส์นูนในระยะต่างๆที่กำหนดให้นะคะ ก่อนที่จะทำกิจกรรมเนาะมาตอบคำถามกันนิดหนึ่งนะคะ ว่าปัญหาของการทำกิจกรรมนี้คืออะไร สำหรับเรื่องที่เราต้องการทราบในวันนี้นะคะ ก็คือเมื่อมองวัตถุผ่านเลนส์จะเห็นภาพเป็นอย่างไรค่ะ คำถามต่อมานะคะ นักเรียนคิดว่าเมื่อวางเทียนไขห่างจากเลนส์นูนเป็นระยะต่างๆตามการทดลองแล้ว ภาพที่เกิดขึ้นจะแตกต่างกันหรือไม่อย่างไร ให้เวลาคิดสักครู่นะคะ อ่าสำหรับครูนะคะคิดว่าน่าจะแตกต่างกันเนาะ โดยภาพจะมีขนาดแตกต่างกัน คล้ายกับการที่เราใช้แว่นขยายนะคะ ส่องในระยะต่างๆ ซึ่งจะเป็นจริงไหม นักเรียนต้องหาคำตอบจากกิจกรรมกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วลงมือทำกิจกรรมได้เลยค่ะ ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับการทำกิจกรรมของเราเมื่อสักครู่นี้ เดี๋ยวเรามาร่วมกันแลกเปลี่ยนข้อมูลนะคะ เพื่ออภิปรายผลกิจกรรมกันนะคะ มาดูที่ตัวอย่างนะคะ บันทึกผลกิจกรรมนะคะ มาดูตารางผลการทดลองนี้นะคะ ซึ่งการทดลองนี้นะคะ จะใช้หาความยาวโฟกัสของเลนส์ได้อยู่ที่ เจ็ดสิบ เซนติเมตรนะคะ ตารางนี้นะคะ แสดงผลการสังเกตลักษณะภาพและขนาดภาพที่เกิดจากเลนส์นูนในระยะต่างๆค่ะระยะที่หนึ่งนะคะ เมื่อเราตั้งระยะวัตถุนะคะ ไว้มากกว่า สอง เท่า ของความยาวโฟกัสนะคะ ลักษณะภาพที่สังเกตเห็นได้จะเป็นภาพหัวกลับนะคะ ขนาดภาพเล็กกว่าวัตถุค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ เมื่อระยะวัตถุนะคะอยู่ที่ สอง เท่าของความยาวโฟกัสนะคะ พบว่าภาพเนี่ยเป็นภาพหัวกลับนะคะ ขนาดภาพเท่ากับวัตถุค่ะ แล้วก็สามนะคะ เมื่อเรานำวัตถุไว้มากกว่าความยาวโฟกัสเล็กน้อยนะคะ เราจะพบลักษณะภาพเป็นภาพหัวกลับ ขนาดภาพโตกว่าวัตถุค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ เมื่อเรานำวัตถุนะคะ วางไว้ที่น้อยกว่าความยาวโฟกัสเล็กน้อยเนี่ย เราจะพบว่าภาพเป็นภาพหัวตั้งนะคะ ขนาดภาพโตกว่าวัตถุค่ะ หลังจากเราทราบนะคะ แลกเปลี่ยนผลการทดลองกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาร่วมกันวิเคราะห์ผลนะคะ หลังกิจกรรมกันผ่านคำถามหลังกิจกรรมกันนะคะ มาดูที่คำถามกันนะคะ คำถามแรกก็คือ การตั้งเทียนไขที่ตำแหน่งใดบ้างทำให้เกิดภาพจริงค่ะ นักเรียนจำได้ไหมเอ่ย ภาพจริงเกิดที่ตำแหน่งใดบ้าง มาดูคำตอบกันนะคะสำหรับการเกิดภาพจริงนะคะ เราจะเกิดขึ้นเมื่อเราตั้งเทียนไขไว้นะคะ มากกว่า สอง เท่าของความยาวโฟกัสนะคะ แล้วก็มากกว่าความยาวโฟกัสเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ที่ตำแหน่ง สอง เท่าของความยาวโฟกัสค่ะ ข้อต่อมานะคะ การตั้งเทียนไขที่ตำแหน่งใดบ้างที่ทำให้เกิดภาพเสมือน สำหรับตำแหน่งที่ทำให้เกิดภาพเสมือนนะคะ ก็คือตำแหน่งที่น้อยกว่าความยาวโฟกัสเล็กน้อยนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ภาพที่ปรากฏเนี่ยมีขนาดใดบ้าง มาดูกันนะคะสำหรับภาพที่ปรากฏนะคะ พบว่ามีทั้งขนาดโตกว่าเท่ากับและเล็กกว่าวัตถุนะคะ โดยเมื่อวางเทียนไขไว้ที่ระยะต่างๆ ก็จะพบลักษณะภาพดังนี้นะคะ หนึ่งก็คือภาพปรากฏโตกว่าวัตถุนะคะ เมื่อเราตั้งเทียนไขห่างจากเลนส์น้อยกว่า สอง เท่าของความยาวโฟกัสนะคะ แล้วก็ภาพปรากฏเนี่ยจะเท่ากับวัตถุนะคะ เมื่อเราวางเทียนไขห่างจากเลนส์นะคะ อยู่ที่ สอง เท่าของความยาวโฟกัส และสุดท้ายนะคะ ภาพปรากฏเนี่ยเล็กกว่าวัตถุนะคะ เมื่อเราตั้งเทียนไขนะคะ ห่างจากเลนส์มากกว่า สอง เท่าของความยาวโฟกัสค่ะ เดี๋ยวเรามาคิดวิเคราะห์เพิ่มเติมกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องภาพที่เกิดจากการหักเหของแสงผ่านเลนส์นูนมีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างคะ จากการทดลองของเรานักเรียนจำได้ไหมเอ่ย อ่าถูกต้องค่ะ ภาพที่เกิดจากการหักเหของแสงผ่านเลนส์นูนนะคะ จะพบทั้งภาพจริงและภาพเสมือน แล้วภาพที่เกิดจากการหักเหของแสงผ่านเลนส์เว้ามีลักษณะเป็นอย่างไรนักเรียนทราบไหมคะ มาดูกันนะคะ ภาพที่เกิดจากการหักเหของแสงผ่านเลนส์เว้าเป็นภาพเสมือนซึ่งจริงหรือไม่ต้องมาหาคำตอบนะคะ ภาพที่เกิดจากการหักเหของแสงนะคะ ผ่านเลนส์นูนและเลนส์เว้าเนี่ยนักเรียนคิดว่าจะเหมือนกันหรือไม่คะ มาดูคำตอบกันนะคะครูคิดว่าไม่เหมือนกันนะคะ โดยภาพที่เกิดจากเลนส์นูนเนี่ยจะมีทั้งภาพจริงหัวกลับนะคะ ขนาดเล็กเท่ากับนะคะ และโตกว่าวัตถุนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของภาพเสมือนที่มีขนาดโตกว่าวัตถุค่ะ ส่วนภาพที่เกิดจากเลนส์เว้านะคะ จะเป็นภาพเสมือนขนาดเล็กกว่าวัตถุ ต่อมานะคะเราสามารถคำนวณลักษณะภาพชนิดภาพและตำแหน่งภาพนะคะ ที่เกิดจากการหักเหของแสงผ่านเลนส์นูนและเลนส์เว้าได้อย่างไร มาดูวิธีการกันนะคะนี่เป็นตัวอย่างคำตอบเนาะหนึ่งนะคะก็คือใช้การเขียนแผนภาพนะคะการเคลื่อนที่ของแสงหรือว่าสองนะคะใช้สูตรในการคำนวณค่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปผลนะคะการทำกิจกรรมโดยตอบคำถามสำคัญกันนะคะสำหรับคำถามสำคัญของเราก็คือเมื่อเรามองวัตถุผ่านเลนส์นะคะจะเห็นภาพเป็นอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วมาสรุปผลกันเลยนะคะ เมื่อเรามองวัตถุผ่านเลนส์นะคะเราจะเห็นภาพดังนี้นะคะโดยภาพที่เกิดจากเลนส์นูนเนี่ยจะมีทั้งภาพจริงหัวกลับนะคะขนาดเล็กเท่ากับและโตกว่าวัตถุนะคะแล้วก็มีในส่วนของภาพเสมือนที่มีขนาดโตกว่าวัตถุค่ะโดยภาพที่ปรากฏนะคะจะโตกว่าวัตถุเมื่อวัตถุห่างจากเลนส์น้อยกว่าสองเท่าของความยาวโฟกัสค่ะภาพปรากฏจะมีขนาดเท่ากับวัตถุเมื่อวัตถุห่างจากเลนส์สองเท่าของความยาวโฟกัสและภาพปรากฏนะคะจะเล็กกว่าวัตถุเมื่อวัตถุห่างจากเลนส์มากกว่าสองเท่าของความยาวโฟกัสค่ะ ต่อมานะคะภาพที่เกิดจากเลนส์เว้านะคะจะเป็นภาพเสมือนขนาดเล็กกว่าวัตถุค่ะ ค่ะจากกิจกรรมของเรานะคะนักเรียนก็ได้เห็นนะคะการเกิดภาพนะคะในเลนส์บางกันแล้วเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับการเกิดภาพจากเลนส์บางเพิ่มเติมกันเลยนะคะมาลองดูนะคะการเกิดภาพจากเลนส์บางนะคะโดยการเขียนแผนภาพการเคลื่อนที่ของแสงนะคะเพื่อแสดงการเกิดภาพจากเลนส์สามารถทำได้โดยวางวัตถุนะคะบนเส้นแกนมุกสำคัญและเขียนแผนภาพแสดงการเคลื่อนที่ของแสงดังนี้ค่ะหนึ่งนะคะให้เราทำการลากเส้นนะคะจากหัววัตถุเนาะลากเส้นขนานกับแกนมุกสำคัญถึงเส้นแบ่งครึ่งเลนส์นะคะรังสีหักเหจะผ่านจุดโฟกัสของเลนส์นะคะเป็นรังสีเส้นที่หนึ่งนะคะแล้วก็สองนะคะเราก็จะลากจากหัววัตถุเช่นเดิมนะคะแต่จะลากเส้นตรงนะคะผ่านจุดกึ่งกลางเลนส์นะคะเป็นรังสีเส้นที่สองนะคะเป็นรังสีหักเหก็ยังอยู่ในแนวเดิมนะคะไม่เกิดการหักเหค่ะทีนี้นะคะรังสีหักเหทั้งสองเส้นนะคะตัดกันที่ใดเราก็จะพบว่าตำแหน่งนั้นเป็นตำแหน่งเกิดภาพค่ะเดี๋ยวมาดูตัวอย่างนะคะในเลนส์เว้ากันนะคะนี่คือตัวอย่างการเขียนแผนภาพการเคลื่อนที่ของแสงนะคะแสดงการเกิดภาพในเลนส์เว้าค่ะโดยให้เราพิจารณานะคะวัตถุหรือเทียนไขของเราเนี่ยพิจารณารังสีเส้นที่หนึ่งนะคะลากจากบริเวณด้านปลายนะคะด้านหัวของเทียนไขนะคะไปตัดที่จุดกึ่งกลางเลนส์นะคะแล้วก็จะพบว่าเมื่อเราสร้างเส้นเสมือนนะคะให้มาตัดที่จุดโฟกัสเนาะก็จะพบว่าแสงกระจายออกไปส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็ต่อแนวรังสีเข้ามานะคะผ่านจุดโฟกัสนะคะและรังสีเส้นที่สองนะคะลากจากหัวเทียนไขเช่นเดิมเลยนะคะโดยลากให้ผ่านที่จุด โอ นะคะหรือว่าจุดกึ่งกลางเลนส์นะคะผ่านเข้าไปในบริเวณนั้นก็จะพบว่ารังสีทั้งสองเส้นนี้นะคะเมื่อไปตัดกันที่ตำแหน่งใดก็จะเกิดภาพณตำแหน่งนั้นดังภาพเลยค่ะ ต่อมานะคะเป็นเลนส์นูนเนาะนะคะ การเขียนแผนภาพการเคลื่อนที่ของแสงนะคะ แสดงภาพจากเลนส์นูนนะคะ เส้นที่หนึ่งเช่นเดิมลากจากหัวของวัตถุนะคะ ผ่านจุดกึ่งกลางเลนส์นะคะ แล้วก็ไปตัดที่ระยะโฟกัสเป็นเส้นแรกนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เส้นที่สองเราก็จะลากจากหัววัตถุนะคะ ผ่านจุดศูนย์กลางเลนส์เข้าไปนะคะ แล้วก็ไปตัดกันนะคะ ณ ตำแหน่งใดก็จะเกิดภาพณตำแหน่งนั้นนะคะ เช่นในภาพนี้เลย เพื่อทำความเข้าใจมากขึ้นนะคะ มาดูภาพที่เกิดจากเลนส์นูนนะคะ เกี่ยวกับตารางนะคะ ชนิดระยะนะคะ แล้วก็ขนาดของภาพที่เกิดจากการหักเหของแสงผ่านเลนส์นูนนะคะ เมื่อเราวางวัตถุไว้ที่ระยะต่างๆกันนะคะ โดยตารางนี้นะคะ จะขอกำหนดให้ระยะห่างนะคะ ระหว่างจุดกึ่งกลางเลนส์กับจุด C นะคะ แทนด้วย R ใหญ่นะคะ แล้วก็ระยะห่างระหว่างจุดกึ่งกลางเลนส์กับจุดโฟกัสนะคะ แทนด้วย F เล็กนะคะ โดยมาดูที่ระยะแรกนะคะ ระยะวัตถุของเราหรือตัว U นะคะ เมื่อเราวางวัตถุไว้ที่ระยะอนันต์นะคะ จะพบแผนภาพการเคลื่อนที่ของแสงดังนี้ค่ะ พบว่ารังสีขนานนะคะ เมื่อผ่านเลนส์นูนมาแล้วจะไปตัดกันนะคะ ที่จุดโฟกัสพอดีนะคะ เกิดเป็นภาพจริงนะคะ ระยะภาพอยู่ที่จุดโฟกัส แล้วก็ขนาดภาพเป็นจุดค่ะ ต่อมานะคะในระยะที่สองนะคะ เมื่อเราวางวัตถุนะคะ วัตถุอยู่ระหว่างระยะอนันต์นะคะ จนถึงสองเท่าของความยาวโฟกัสเนาะ จะพบว่าภาพนะคะ แผนภาพการเคลื่อนที่ของแสงเป็นดังภาพนะคะ ชนิดภาพที่เกิดขึ้นนะคะ เป็นภาพจริงหัวกลับนะคะ ระยะภาพนะคะ จะอยู่ระหว่างจุดโฟกัสไปจนถึงสองเท่าของความยาวโฟกัสค่ะ ขนาดภาพนะคะ จะเล็กกว่าวัตถุเนาะ แล้วก็ต่อมานะคะ เมื่อเรานำวัตถุนะคะ วางไว้ที่ระยะสองเท่าของความยาวโฟกัส พบว่าเกิดภาพจริงหัวกลับนะคะ ระยะภาพนะคะ จะอยู่ที่ตำแหน่งสองเท่าของความยาวโฟกัสพอดี แล้วก็ขนาดภาพเท่ากับวัตถุค่ะ ต่อมานะคะ เมื่อนำวัตถุนะคะ วางไว้ระยะตั้งแต่สองเท่าของความยาวโฟกัส ไปจนถึงความยาว บริเวณความยาวโฟกัสพอดีนะคะ ก็จะพบแผนภาพนะคะ การเคลื่อนที่ของแสงดังภาพในตารางเนาะ ชนิดภาพที่เกิดขึ้นนะคะ เป็นภาพจริงหัวกลับนะคะ ระยะภาพนะคะ จะน้อยกว่าสองเท่าของความยาวโฟกัสนะคะ ขนาดภาพจะโตกว่าวัตถุค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ เมื่อเรานำวัตถุวางไว้ที่จุดโฟกัสนะคะ เราก็จะพบภาพนะคะ ชนิดภาพว่าเป็นภาพจริงหรือภาพเสมือนก็ได้นะคะ แล้วก็ระยะภาพนะคะ จะอยู่ที่ระยะอนันต์ โดยมีขนาดภาพโตกว่าวัตถุค่ะ ต่อมานะคะ เมื่อเรานำวัตถุนะคะ วางไว้น้อยกว่าความยาวโฟกัส เราจะพบว่าเกิดภาพเสมือนหัวตั้งนะคะ โดยระยะภาพนะคะ จะอยู่ที่หน้าเลนส์หรือว่าด้านเดียวกับวัตถุดังแผนภาพเลยเนาะ และขนาดภาพของเรานะคะ จะมีขนาดที่โตกว่าวัตถุค่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปนะคะเกี่ยวกับภาพที่เกิดจากเลนส์นูนกันนะคะ ก็จะพบว่าภาพที่เกิดจากเลนส์นูนเนี่ยมีทางภาพจริงหัวกลับนะคะ ขนาดเล็กขนาดเท่ากับและขนาดโตกว่าวัตถุค่ะ แล้วก็มีภาพเสมือนนะคะที่โตกว่าวัตถุนะคะ เมื่อเราวางวัตถุที่ตำแหน่งต่างๆของเลนส์นูนดังตารางที่ศึกษาเมื่อสักครู่นี้เนาะ ต่อมานะคะจะเป็นภาพที่เกิดจากเลนส์เว้าค่ะ ก็มาดูกันที่ระยะแรกนะคะ เมื่อเราวางวัตถุไว้ที่ระยะอนันต์นะคะ เราจะพบว่ารังสีขนานนะคะ พอผ่านเลนส์เว้าแล้วก็จะกระจายออกเนาะ แต่ถ้าเราต่อแนวรังสีมานะคะ ด้านหน้าเลนส์ก็จะพบว่า มีรังสีนะคะ เสมือนกับว่ามาตัดกันที่จุดโฟกัสนะคะ ดังนั้นภาพที่เกิดขึ้นนี้นะคะ คือภาพเสมือนค่ะ เป็นระยะภาพนะคะ ระยะภาพที่ปรากฏจะปรากฏที่จุดโฟกัสพอดีเนาะ ขนาดภาพนะคะจะเป็นจุดค่ะ ต่อมานะคะที่ระยะนะคะ ระหว่างระยะอนันต์นะคะ จนถึง สอง เท่าของความยาวโฟกัสเนาะ ก็จะพบว่าภาพที่เกิดขึ้นนะคะ เป็นภาพเสมือนหัวตั้ง ระยะภาพนะคะ น้อยกว่าระยะโฟกัสค่ะ ขนาดภาพนะคะ เล็กกว่าวัตถุนะคะ ต่อมานะคะ เมื่อเราวางวัตถุไว้ที่ สอง เท่าของความยาวโฟกัสเนาะ ก็จะพบภาพนะคะ เป็นภาพเสมือนหัวตั้งนะคะ ระยะภาพก็ยังคงน้อยกว่าความยาวโฟกัสอยู่เนาะ แล้วก็ขนาดภาพนะคะ เล็กกว่าวัตถุค่ะ ตำแหน่งต่อมานะคะ เมื่อวางวัตถุนะคะ ไว้ระหว่างความยาวโฟกัสจนถึง สอง เท่าของความยาวโฟกัสเนี่ย ก็เกิดภาพเสมือนหัวตั้งเช่นกันนะคะ ระยะภาพน้อยกว่าความยาวโฟกัส และมีขนาดเล็กกว่าวัตถุเช่นกันค่ะ และที่ตำแหน่งโฟกัสพอดีนะคะ ตำแหน่งจุดโฟกัสพอดีจะพบภาพเสมือนหัวตั้ง ระยะภาพก็ยังคงน้อยกว่าความยาวโฟกัสนะคะ ขนาดภาพเล็กกว่าวัตถุนะคะ และสุดท้ายนะคะ เมื่อวางวัตถุไว้ที่ตำแหน่งน้อยกว่าความยาวโฟกัส ก็ยังคงพบภาพเสมือนหัวตั้งนะคะ ซึ่งมีระยะภาพน้อยกว่าความยาวโฟกัส และขนาดภาพเล็กกว่าวัตถุค่ะ ดังนั้นนะคะ มาสรุปเกี่ยวกับภาพที่เกิดจากเลนส์เว้ากันนะคะ นักเรียนก็จะพบว่าภาพที่เกิดจากเลนส์เว้าเนี่ยมีเฉพาะภาพเสมือนนะคะ ขนาดเล็กกว่าวัตถุนะคะ แล้วก็จะอยู่ระหว่างเลนส์กับวัตถุเท่านั้นค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรานำความรู้ที่ได้รับในวันนี้นะคะ มาร่วมกันระดมความคิดนะคะ วางแผนออกแบบและเขียนแผนภาพการเคลื่อนที่ของแสง แสดงภาพที่เกิดจากเลนส์จัดทำเป็นชิ้นงาน โดยมีเงื่อนไขดังนี้นะคะ หนึ่งนะคะ เลนส์นูนความยาวโฟกัส สิบ เซนติเมตรนะคะ วางวัตถุห่างจากเลนส์เป็นระยะ ยี่สิบ เซนติเมตร และ สอง นะคะ วางวัตถุห่างจากเลนส์เว้า ห้า เซนติเมตรค่ะ ตัวเลนส์มีความยาวโฟกัส สิบสอง เซนติเมตรค่ะ เดี๋ยวให้เวลานักเรียนนะคะ ในการระดมความคิดนะคะ เพื่อสร้างแผนภาพขึ้นมาเนาะ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างแผนภาพนะคะ ตัวอย่างแผนภาพแรกนะคะ เป็นแผนภาพการเคลื่อนที่ของแสงแสดงการเกิดภาพจากเลนส์นูนนะคะ ที่มีความยาวโฟกัส สิบ เซนติเมตร แล้วก็วางวัตถุไว้ห่างจากเลนส์เป็นระยะ ยี่สิบ เซนติเมตรค่ะ ก็มีการเขียนรังสีนะคะ แสดงการเคลื่อนที่ของแสงนะคะ แล้วก็ไปตัดกันจนเกิดภาพค่ะ และนี่ก็เป็นตัวอย่างแผนภาพนะคะ ซึ่งนักเรียนสามารถไปปรับใช้ตามเทคนิคส่วนตัว และตามความเข้าใจของเราได้เลยนะคะ ต่อมานะคะ ให้เรามาระดมความคิดนะคะ ร่วมกันวางแผนออกแบบจัดทำอินโฟกราฟิกนะคะ เกี่ยวกับชนิดระยะและขนาดภาพที่เกิดจากการหักเหของแสงผ่านเลนส์นูนและเลนส์เว้านะคะ เมื่อระยะวัตถุต่างๆกันจัดทำเป็นชิ้นงานค่ะ โดยเราจะมีเกณฑ์ในการประเมินดังนี้นะคะ สำหรับเกณฑ์ในการประเมินอินโฟกราฟิกนะคะ นักเรียนก็ต้องจัดกระทำและนำเสนออินโฟกราฟิกได้สัมพันธ์กัน และถูกต้องตามหัวข้อเรื่องที่กำหนด มีการวางแผนออกแบบนะคะ มีความคิดสร้างสรรค์ และมีการเชื่อมโยงให้เห็นเป็นภาพรวมค่ะ ต่อมานะคะ เรามาร่วมกันสรุปสิ่งที่เข้าใจเป็นความรู้ร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับเรื่องที่เราเรียนมาในวันนี้นะคะ ก็คือการหักเหของแสงผ่านเลนส์เนี่ยทำให้เกิดภาพนะคะ ที่มีชนิดแล้วก็ขนาดต่างๆนะคะ โดยภาพที่เกิดจากเลนส์นูนนะคะ มีทั้งภาพจริงหัวกลับนะคะ ขนาดเล็ก ขนาดเท่ากับและขนาดโตกว่าวัตถุนะคะ แล้วก็เกิดภาพเสมือนที่มีขนาดโตกว่าวัตถุได้ด้วยสำหรับในเลนส์เว้านะคะ ก็จะเกิดแค่ภาพเสมือนขนาดเล็กกว่าวัตถุเพียงอย่างเดียวค่ะ ต่อมานะคะ เป็นช่วงเวลาของการนำเสนอเนาะ ให้นักเรียนแต่ละกลุ่มนะคะนำเสนออินโฟกราฟิกนะคะ เกี่ยวกับชนิดระยะและขนาดภาพที่เกิดจากการหักเหของแสงผ่านเลนส์นูนและเลนส์เว้านะคะ เมื่อระยะวัตถุต่างๆกัน จากนั้นเรามาร่วมกันอภิปรายนะคะ จุดเด่นจุดที่ต้องแก้ไขในแต่ละกลุ่ม เพื่อนำไปปรับปรุงแก้ไขให้ถูกต้องค่ะ หลังจากนั้นนะคะ นักเรียนนำความเข้าใจไปอธิบายให้เพื่อนที่ยังไม่เข้าใจฟังนะคะ เกี่ยวกับการเกิดภาพจากเลนส์บางเนาะ และเรามาร่วมกันคัดเลือกผลงานดีเด่นนะคะ จัดแสดงผ่านสื่อออนไลน์หรือ Facebook กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เพื่อเผยแพร่ความรู้ให้กับเพื่อนนักเรียนชั้นอื่นๆนะคะ แล้วก็ใช้เป็นสื่อในการเรียนการสอนต่อไปค่ะ จากที่เราเรียนมาทั้งหมดในวันนี้นะคะ ให้เรามาประเมินผลงานตนเอง ตรวจสอบนะคะ แล้วก็ประเมินขั้นตอนต่างๆที่เราเรียนมาว่ามีจุดเด่น จุดบกพร่องอะไรบ้างนะคะ มีความสงสัย มีความอยากรู้อยากเห็นในเรื่องใด ให้ระบุได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับเรื่องที่เรียนกันมาในวันนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้าง เกี่ยวกับภาพนะคะที่เกิดจากเลนส์บ้างนะคะ ซึ่งเลนส์ก็มีทั้งสองชนิดเนาะมีทั้งเลนส์นูนและเลนส์เว้านะคะ ลักษณะภาพที่เกิดก็จะแตกต่างกันไปตามระยะภาพนะคะ อย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะว่าเลนส์ชนิดไหนนะคะ ได้ภาพในลักษณะไหนณตำแหน่งไหน ได้ภาพอยู่ที่ตำแหน่งใดบ้างเนาะสำหรับเรื่องในครั้งต่อไปนะคะ จะเป็นเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามรับชมกันนะคะ